Cartier แบรนด์เครื่องประดับและแบรนด์นาฬิกาจากประเทศฝรั่งเศส โดยพวกเขามีจิตวิญญาณแห่งความเป็นเลิศที่ต้องการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ให้มีคุณภาพ และทางแบรนด์ Cartier ก็ได้เปิดตัวคอลเลกชันนาฬิกามาแล้วมากมายหลายรุ่น ซึ่งนั่นอาจจะทำให้หลายคนสับสนว่านาฬิกาแต่ละรุ่นอยู่ในคอลเลกชันไหน มีจุดเด่นและแตกต่างกันอย่างไร โดยวันนี้ Auction House จะพาทุกคนมาทำความรู้จักคอลเลกชันหลักนาฬิกาในปัจจุบันของ Cartier ว่ามีอะไรบ้าง Collection Tank Cartier Tank Collection นาฬิกายอดนิยม เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ถูกรังสรรค์ขึ้นโดย Louis-François Cartier ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถถังในสนามรบช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายและสง่างาม ทำให้แทงกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Cartier และเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยตัวเรือนของนาฬิกาแทงได้รับการออกแบบให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลากหลายจุด จนกลายเป็นลักษณะที่โดดเด่นของนาฬิกาคอลเลกชันนี้ ซึ่งอย่างแรกนั่นก็คือ ตัวเรือนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าพร้อมขอบด้านข้างที่ชัดเจน สะท้อนถึงรูปทรงของรถถังเมื่อมองจากด้านบน รูปแบบนี้ทำให้นาฬิกาแทงมีลักษณะที่ทันสมัยและไม่ซ้ำใครในยุคนั้น ถัดมาคือการออกแบบหน้าปัดที่ได้ผสานหลักชั่วโมงที่เป็นตัวเลขแบบโรมัน เข้ากับหลักนาทีที่เรียกว่า Railroad Minute Track ทำให้ได้ภาพรวมที่มีความเรียบง่ายและคลาสสิก อีกทั้งยังขาดไม่ได้กับเข็มนาฬิกาสีฟ้าทรงซอสอันโดดเด่น ทำให้หน้าปัดดูสวยงามสะอาดตา และสุดท้ายคือเม็ดมะยมสีน้ำเงินที่ทำจากแซฟไฟร์เจรไนทรงคาโบชอง ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานทำให้มีดีไซน์และมีรุ่นย่อยภายใต้คอลเลกชันแท้งอย่างมากมาย โดยในปัจจุบันจะถูกแบ่งออกเป็นคอลเลกชันย่อยหลักๆ คือ Tank Louis Cartier Tank Must Tank Francais และ Tank American ซึ่งนาฬิกา Cartier จะเป็นแบบยูนิเซ็กซ์สามารถสวมใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง โดยจะมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ small ไปถึง large Tank Louis Cartier Tank Louis Cartier เป็นคอลเลกชันย่อยของ Tank ที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสองสอง เพื่อเป็นเกียรติแก่ Louis Cartier ผู้ก่อตั้งและนักออกแบบนาฬิกา โดยชื่อของนาฬิกาก็มาจากชื่อของเขานั่นเอง ซึ่งคอลเลกชันนี้จะมีความประณีตสวยงามและคงความดั้งเดิมอันเป็นต้นแบบของนาฬิกาแทงได้เป็นอย่างดี สำหรับรุ่นในปัจจุบัน ตัวเรือนจะสร้างสรรค์ขึ้นจากวัสดุมีค่าเท่านั้น เช่น Yellow Gold Rose Gold และหน้าปัดมีให้เลือกหลากหลายดีไซน์ มาพร้อมกลไกที่มีให้เลือกทั้งแบบควอตซ์และ Mechanical ที่เป็นแบบไขลานด้วยมือ โดยรุ่นเริ่มต้นขนาดมินิที่ใช้กลไกควอตซ์จะมีราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแทงที่มาพร้อมกลไกแบบคลาสสิกในวัสดุที่หรูหรา Tank Must Tank Must de Cartier ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และทาง Cartier ได้นำ Tank Must กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมุ่งเป้าที่คนรุ่นใหม่ และตั้งใจจะสร้างสรรค์ให้มีราคาที่สามารถจับต้องได้มากขึ้น ซึ่งในปัจจุบัน Tank Must จะมาเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Collection Tank มาพร้อมตัวเรือน Stainless Steel จึงทำให้มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และมีให้เลือกระหว่างสายหนังหรือสาย Stainless Steel ส่วนหน้าปัดจะมีให้เลือกระหว่างแบบคลาสสิกและแบบสีสัน ให้ลุคเดียวกับ Tank Must ในอดีต ส่วนกลไกจะมีทั้งแบบ Mechanical Quartz และเทคโนโลยีใหม่อย่าง Solar Beat ที่สามารถชาร์จพลังงานผ่านแสงอาทิตย์ได้ โดยรุ่นเริ่มต้นขนาด Small จับคู่กับสายหนังและเป็นกลไกแบบ Quartz ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแทงที่มีดีไซน์คลาสสิกในงบประมาณที่เข้าถึงได้ Tank Française Cartier Tank Française ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นับเป็นครั้งแรกที่นาฬิกาแท้งมีสายนาฬิกาแบบ Integrated ซึ่งออกมาเพื่อเสริมให้ตัวเรือนดูสวยงามและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังดีไซน์ให้นาฬิกามีความคลาสสิกและเพิ่มเหลี่ยมมุมที่มากขึ้น โดยมีตัวเรือนทรงสี่เหลี่ยมที่สั้นลงและข้อต่อของสายนาฬิกาที่โดดเด่นขึ้น ปัจจุบันตัวเรือนจะมีให้เลือกระหว่าง Yellow Gold และ Stainless Steel มาพร้อมกับกลไกทั้งแบบ Quartz และ Mechanical แบบ Automatic โดยรุ่นเริ่มต้นขนาด Small ที่เป็นกลไกระบบ Quartz จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแท้งที่มีดีไซน์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น Tank American ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tank Cintrée ด้วยการดีไซน์ที่มีความโค้งมนกว่ารุ่นอื่นๆ ในคอลเลกชันแทง เห็นได้จากการดีไซน์ตัวเรือนเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ยาวขึ้น และเพรียวบางกว่ารุ่น Tank Louis Cartier รวมถึงมีการออกแบบให้มีสไตล์ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้ว Tank American ยังได้เปิดตัวสายนาฬิกาแบบปรับได้ เพื่อให้เข้ากับหัวเข็มขัดแบบพับอันโด่งดังของแบรนด์ ซึ่งทางแบรนด์ได้ยื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ในปัจจุบันนาฬิกาในคอลเลกชันนี้จะมีตัวเรือนให้เลือกทั้ง Stainless Steel Yellow Gold Rose Gold และ White Gold โดยจะมีให้เลือกถึง สาม ขนาดได้แก่ Mini Small และ Large มาพร้อมกับกลไกที่มีให้เลือกทั้ง Quartz และ Mechanical แบบ Automatic หรือที่เรียกว่ากลไกไขลานอัตโนมัตินั่นเอง โดยรุ่นเริ่มต้นขนาดมินิที่ใช้กลไกควอตซ์ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแทงในรูปแบบตัวเรือนที่ไม่เหมือนใคร Collection Santos de Cartier Collection Santos de Cartier เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนาฬิกาที่มีความสำคัญและมีประวัติศาสตร์ยาวนานของ Cartier กำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เมื่อบาโต SANTOS ดูมอง เพื่อนสนิทของลุยส์ Cartier รุ่นหลาน ได้ขอร้องให้เขาสร้างนาฬิกาที่สามารถดูเวลาได้อย่างไม่ติดขัด ในขณะขับเครื่องบิน สาเหตุเป็นเพราะสมัยนั้นมีแต่นาฬิกาพกยังไม่มีนาฬิกาข้อมือ และการหยิบ Pocket Watch ขึ้นมาดูบ่อยๆ ในขณะขับเครื่องบินนั้นไม่สะดวกเป็นอย่างมาก ดังนั้นลุยส์ Cartier จึงได้ออกแบบนาฬิกาข้อมือทรงแบนพร้อมขอบหน้าปัดทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส และตั้งชื่อว่า SANTOS ตามชื่อเพื่อนนักบินของเขา แม้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมือน Pilot Watch อย่างที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ แต่ SANTOS คือนาฬิกานักบินเรือนแรกของโลก และเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้ชายเรือนแรกของโลกอีกด้วย ในปัจจุบันดีไซน์คอลเลกชัน SANTOS de Cartier มีความสปอร์ตเป็นอย่างมาก ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง รุ่นคือ SANTOS Dumont และ SANTOS de Cartier โดยภาพรวมของ SANTOS Dumont จะมีขนาดที่เล็กกว่า บางกว่า และทำให้ดูอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้น เช่น ขอบหน้าปัดที่บาง ซึ่งดูคลาสสิกและใกล้เคียงกับดีไซน์ของนาฬิการุ่นเดิมในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ในขณะที่ SANTOS de Cartier จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า หนากว่า และมีขอบหน้าปัดที่ใหญ่ ให้ลุคสปอร์ตและแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้ SANTOS Dumont จะมีแค่สายหนังเท่านั้น ส่วน SANTOS de Cartier จะมีสายให้เลือกทั้งสายหนังและสายเหล็ก อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือกลไกของ SANTOS Dumont ส่วนใหญ่จะเป็นกลไกควอตซ์และอีกส่วนจะเป็นกลไกขึ้นลานด้วยมือ ซึ่งจะใช้สำหรับรุ่นวัสดุมีค่าเท่านั้น เช่นทองคำ ส่วน SANTOS de Cartier จะเป็นกลไกไขลานแบบอัตโนมัติ สำหรับราคาเริ่มต้นรุ่น SANTOS Dumont จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท ส่วน SANTOS de Cartier ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการนาฬิกาสปอร์ตคลาสสิกก็ต้องเป็น SANTOS Dumont แต่หากต้องการความสปอร์ตดุดันต้องเป็น SANTOS de Cartier Collection Panthère de Cartier Panthère de Cartier เป็นคอลเลกชันนาฬิกาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ มีเอกลักษณ์และความงดงามที่สะท้อนถึงความเป็นผู้หญิงได้เป็นอย่างดี โดยคอลเลกชันนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสาม และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในฐานะที่เป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบมา ให้เหมือนเครื่องประดับที่สามารถใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และในโอกาสพิเศษ ซึ่งแรงบันดาลใจของคอลเลกชันนี้มาจากสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Cartier นั่นเอง ซึ่งถูกนำมาใช้ในงานออกแบบของ Cartier ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โดยจุดเด่นในการออกแบบคอลเลกชันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องประดับอันงดงาม ตัวเรือนเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กลง ทำให้ดูคลาสสิกมากขึ้นและอยู่เหนือกาลเวลา มาพร้อมขอบหน้าปัดที่เรียบง่ายสะอาดตา มีสกรูน็อตที่มองเห็นได้คล้ายกับรุ่น SANTOS เพียงแต่จะมีการขัดแต่งที่ประณีตกว่า และมีตัวเลือกขอบหน้าปัดแบบฝังเพชรที่ทำให้ดูสวยงาม เสมือนเครื่องประดับ ตัวเรือนผสานเข้ากับสายพิเศษที่มีความยืดหยุ่นและมีลักษณะเป็นโซ่เล็กๆ ทำให้มีความเรียบเนียนและสวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น เป็นทั้งนาฬิกาและในขณะเดียวกันก็เสมือนเครื่องประดับไปในตัว ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของคอลเลกชันนี้ โดยมีขนาดตัวเรือนให้เลือกทั้ง mini small medium และ large รวมทั้งสามารถเลือกวัสดุตัวเรือนได้อย่างหลากหลาย เช่น ทองคำ ทองคำขาว หรือแม้กระทั่งเพชรทั้งตัวเรือน ทำให้ผู้สวมใส่สามารถเลือกแบบที่ตรงกับสไตล์ของตนเองได้ ในส่วนของราคารุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โดยในคอลเลกชัน Panthère นี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการความสง่างาม อ่อนโยน และมีเสน่ห์แบบ feminine โดยเฉพาะสายนาฬิกาที่ไม่เหมือนกับคอลเลกชันอื่นๆ ทำให้สามารถใส่คู่กับเครื่องประดับอื่นๆ ได้อย่างลงตัว คอลเลกชัน Ballon de Cartier Collection BALLON BLEU เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนาฬิกาที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากแบรนด์ Cartier เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด โดยมีการออกแบบที่เน้นความโค้งมนและความหรูหรา มีความโดดเด่นและทันสมัย จึงทำให้คอลเลกชันนี้กลายเป็นที่นิยมในหมู่คนชื่นชอบนาฬิกาทั่วโลก BALLON BLEU ที่แปลว่าบอลลูนสีน้ำเงิน ได้รับแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อมาจากรูปลักษณ์ของตัวเรือน ที่มีลักษณะกลมเหมือนบอลลูนลอยอยู่บนท้องฟ้า และสีน้ำเงินมาจากเม็ดมะยมที่มีสีน้ำเงินสว่าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของนาฬิกาในคอลเลกชันนี้ โดยจุดเด่นของคอลเลกชันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการดีไซน์ตัวเรือนทรงกลม ซึ่งนับว่าเป็นการฉีกภาพจำของ Cartier ที่เป็นนาฬิกาทรงเหลี่ยมไปอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งการออกแบบเม็ดมะยมที่พิเศษ โดยยังคงใช้ sapphire สีฟ้าทรง cabochon ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ อยู่ภายใต้ crown guard ที่ออกแบบให้ดูราวกับเม็ดมะยมนั้นลอยได้ รวมไปถึงเค้าโครงของหน้าปัด จะมีองค์ประกอบที่มีความคลาสสิกอย่างเลขโรมัน และ Railroad Minute Track ที่ได้ถูกจัดเรียงใหม่อย่างลงตัวและสวยงาม มาพร้อมเข็ม Blue Steel อันเป็นดีไซน์โดดเด่นของแบรนด์ Cartier สำหรับกลไกจะมีให้เลือกระหว่างควอตซ์และกลไกขึ้นลานอัตโนมัติ อีกทั้งยังเป็นนาฬิกายูนิเซ็กซ์เหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง จึงมีตัวเลือกอย่างหลากหลาย มีตั้งแต่ขนาดมินิ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ไปจนถึง Extra Large ที่มีขนาดตัวเรือนถึง สี่สิบหก มิลลิเมตร และตัวเลือกวัสดุเช่น Stainless Steel แบบ Two Tone Rose Gold Yellow Gold โดยรุ่นเริ่มต้นขนาด ยี่สิบแปด มิลลิเมตรสำหรับผู้หญิงราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท และตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรสำหรับผู้ชาย ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งนาฬิกาคอลเลกชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดีไซน์ยุคใหม่ และต้องการกลไกแบบไขลานอัตโนมัติ Collection Baignoire Baignoire Collection นาฬิกาที่มีความเป็นเอกลักษณ์และคลาสสิก เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง โดยได้รับการออกแบบที่ให้มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งทำให้นาฬิกาเป็นที่จดจำได้ง่าย ส่วนชื่อ Baignoire นั้นมาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าอ่างอาบน้ำ ซึ่งสะท้อนถึงรูปทรงของตัวเรือนนาฬิกาที่มีลักษณะโค้ง มน ทรงโอวัล คล้ายกับอ่างอาบน้ำทรงรี ตัวเรือนนาฬิกาได้รับการออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่หรูหรา ด้วยเส้นโค้งที่ดูสมดุลและสง่างาม โดยคอลเลกชัน Baignoire นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่หลายครั้ง แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของดีไซน์ดั้งเดิมได้เป็นอย่างดี ทำให้นาฬิกาเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้หญิงที่ชื่นชอบความหรูหราแบบคลาสสิก โดยในปัจจุบันตัวเรือนในคอลเลกชันนี้จะใช้วัสดุมีค่าเท่านั้น เช่น White Gold Rose Gold และ Yellow Gold มีให้เลือก สาม ขนาดได้แก่ Mini Small และ Medium ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานด้วยกลไกระบบควอตซ์เท่านั้น โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งคอลเลกชันนี้จะเหมาะกับผู้หญิงที่ชื่นชอบความวินเทจ และการผสมผสานของความร่วมสมัย ทั้งแบบโมเดิร์นและคลาสสิก Collection Ronde de Cartier Ronde de Cartier เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนาฬิกาที่มีความโดดเด่นและสง่างามของ Cartier ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยชื่อคอง มาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าวงกลม ซึ่งสะท้อนถึงรูปทรงตัวเรือนนาฬิกาที่มีลักษณะกลม อันเป็นเอกลักษณ์ของความเรียบง่ายและความสมดุล โดยในปัจจุบันคอลเลกชันนี้ยังคงความคลาสสิกและเรียบง่าย ด้วยหลักชั่วโมงแบบตัวเลขโรมัน และเข็มนาฬิการูปทรงดาบสีน้ำเงิน นอกจากนี้ยังมีนาฬิกาอีกหลายรุ่นที่แบรนด์ Cartier ได้นำความสลับซับซ้อนเข้ามาไว้ด้วยเช่น Minute Repeater Tourbillon รวมไปถึง Grand Complication อีกทั้งยังมีหน้าปัดแบบ skeleton เข้ามาเสริมความโมเดิร์นให้กับคอลเลกชันนี้ ทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเป็นแบบร่วมสมัยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ได้ไว้เป็นอย่างดี โดยราคาของรุ่นเริ่มต้นขนาด ยี่สิบเก้า มิลลิเมตรมาพร้อมกลไกควอตซ์จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท Collection Pasha de Cartier Collection Pasha de Cartier เป็น Sport Watch ของ Cartier เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และเป็นหนึ่งในคอลเลกชันนาฬิกาที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความทันสมัยในสไตล์ที่โดดเด่น Pasha de Cartier ได้รับแรงบันดาลใจจากนาฬิกาแบบพิเศษที่ถูกสั่งทำในปี หนึ่งเก้าสามสาม โดยพาชาของมาราเคช ซึ่งต้องการนาฬิกาที่สามารถใส่กันน้ำได้ ดังนั้น Cartier จึงได้พัฒนาต่อเนื่องจนกลายเป็น Pasha de Cartier ที่เรารู้จักในปัจจุบัน นาฬิกาในคอลเลกชัน Pasha de Cartier ในปัจจุบันมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เช่น หน้าปัดที่มีหลักชั่วโมงเป็นตัวเลขอาราบิกขนาดใหญ่ ตรงตำแหน่ง สาม หก เก้า และ สิบสอง นาฬิกา ประสานเข้ากับ Minute Track หรือสเกลนาทีทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่กลางหน้าปัด ตัวเรือนนาฬิกามีลักษณะกลมใหญ่และมาพร้อมกับเม็ดมะยมที่มีฝาครอบกันน้ำ ซึ่งยึดติดอยู่กับขอบตัวเรือนด้วยโซ่เล็กๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของคอลเลกชันนี้ ทำให้นาฬิกาสามารถกันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันโครโนกราฟและ moon phase เพิ่มเข้ามาในคอลเลกชันนี้อีกด้วย ถึงแม้จะเป็นนาฬิกาสปอร์ต แต่ก็ถูกออกแบบให้มีความหรูหรา ทำให้กลายเป็นนาฬิกายูนิเซ็กซ์ที่เหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง จึงมีขนาดตัวเรือนให้เลือกอย่างหลากหลาย ตั้งแต่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เลยทีเดียว โดยกลไกในคอลเลกชันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ automatic หรือกลไกไขลานอัตโนมัตินั่นเอง ในส่วนของราคารุ่นเริ่มต้นขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกลไกขึ้นลานอัตโนมัติ จะมีราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาสปอร์ตทรงกลมที่สามารถกันน้ำได้จากแบรนด์ Cartier Collection Cartier Privé Cartier Privé เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เน้นการผลิตนาฬิกาสุดพิเศษสำหรับนักสะสม โดยแต่ละรุ่นในคอลเลกชันนี้จะมีการผลิตในจำนวนจำกัด และมีการออกแบบที่พิเศษ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากนาฬิกาในอดีตของ Cartier สำหรับคอลเลกชันนี้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เพื่อเฉลิมฉลองให้กับการออกแบบนาฬิกาคลาสสิกของ Cartier โดยได้มีการผลิตนาฬิกาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ในอดีต พร้อมผสานความทันสมัยเข้าไปในแต่ละรุ่น เช่น รุ่น Crash Tank Tonneau Tank Cintrée และ Tank Normal ซึ่งแต่ละรุ่นมีประวัติความเป็นมาที่โดดเด่น โดยนาฬิกาในคอลเลกชันนี้ถูกออกแบบให้มีรายละเอียดที่ประณีต และใช้วัสดุมีค่าเท่านั้น เช่น ทองคำ และแพลตินัมเป็นต้น ยกตัวอย่างรุ่น Tank Normal ที่ได้เข้ามาอยู่ใน Collection Privé ในปี สองพันยี่สิบสาม โดย Tank Normal ถือว่าเป็นรุ่นดั้งเดิมของนาฬิกาแทงเลยก็ว่าได้ เนื่องจากมีดีไซน์ขอบหน้าปัดที่หนาและมีความบึกบึน สมบุกสมบันเหมือนกับแท้งเรือนแรกที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด โดยในปัจจุบัน Tank Normal มีตัวเรือนสองวัสดุมีค่าให้เลือก คือ Yellow Gold และ Platinum มาพร้อมกลไกขึ้นลานด้วยมือ นอกจากนี้ยังมีหน้าปัดให้เลือกทั้งแบบคลาสสิกและแบบโมเดิร์น ที่ได้มีการใช้หน้าปัดแบบ skeleton โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท สำหรับจุดเด่นของ Collection Cartier Privé ไม่เพียงแต่นำเสนอการออกแบบที่หายากและคลาสสิก แต่ยังมีการผสมผสานเทคโนโลยีการออกแบบที่ทันสมัย เข้ากับการออกแบบดั้งเดิม ทำให้คอลเลกชันนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมที่ชื่นชอบความหรูหรา และความเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ แต่ละรุ่นยังมีการผลิตในจำนวนจำกัด ซึ่งทำให้นาฬิกาเหล่านี้มีมูลค่าและความสำคัญมากขึ้นในตลาด และนี่คือนาฬิกาในแต่ละคอลเลกชันของแบรนด์ Cartier ที่เราได้นำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วทุกคนชอบนาฬิกาคอลเลกชันไหนของ Cartier มากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th ซื้อได้ที่ Auction House.